Round one.
แยกมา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 สองนะสองนะพาขึ้น buff พาขึ้น buff พาขึ้น buff พาขึ้น buff
กดยา damage ด้วยนะกดกดยา damage ก่อนเลยกด damage กดยาเลยครับกดสิบห้า
กดยานะครับอย่าลืมนะกดยานะ
หนึ่งนะหนึ่ง
กดยาแล้ว damage ยังไม่เดินนะยังไม่เดินนะขึ้น buff ครับขึ้น buff อ่ะขยับหน้าสองช่องครับค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินขยับมาขยับมาจ่ายซองบ่อยๆนะขยับมาครับถึงรั้วถึงรั้วสุดท้ายแล้วหยุดนะถึงรั้วสุดท้ายแล้วหยุดนะขยับมาขยับมาอ่ะหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนสามสองหนึ่งพาขึ้นตาดิสตัว damage แล้วสวิตช์ครับสวิตช์สวิตช์สวิตช์ดิสตัว damage แล้วสวิตช์
เดินเดินเดินตรงไปสองหนึ่งเด็
ทะลุหลังมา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 เตะออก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 สกาเมนแล้วเตะยกแลนขึ้นยกแลนขึ้นแล้วแมนโฮแมนโฮแบ็คโฮไปแบ็คโฮไปแบ็คโฮไปเขาลมเยอะเขาลมเยอะชุบรัวๆชุบรัวๆชุบรัว
สวนสวนเต้นฮิวหน่อยเต้นฮิวหน่อยเต้นเต้นฮิวเต้นฮิวหน่อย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 
เต้นฮิวมาส่งฮิวมาส่งฮิวมา
สโลว์อยู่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 
เตะครับล้มเยอะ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 
พี่สวิตช์กลับมาเอาหน่อยครับลงเล็กเล็กเราเดินมาพวกเขายังอยู่
ดันกลับเร็วเร็วเร็วถอยกลับมาดันกลับมาดันกลับมาดันกลับเข้ามาสามเลยดันกลับเข้ามาสามเลย
ชุบหน่อยเร็ว
ชุบแล้วเตะพาขึ้นตารอบสอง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 เตะขึ้นมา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 ชุบ
เราดันเราเราดันไปดิโซนอ่ะเราไม่เราไม่ดันมาเลยดันหน่อยดิเพื่อน
ดัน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 ไปสามดันไปสามดันไปสามใครตายชุบเพื่อนใครตายชุบเพื่อนดันไปสามดันไปสาม
เตะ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 
เตะ ออกช่วยกันเตะกันหน่อยช่วยกันเตะก่อนเขาบางแล้วนะเขาบางแล้วนะเตะหน่อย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 สกาเมนแล้วเตะสกาเมนแล้วเตะยังไม่หมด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 เตะหน่อยครับรองเท้าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมช่วยกันเตะก่อนช่วยกันเตะก่อนมันเติมไม่ได้มันเติมไม่ได้สแปมชุบมาพาขึ้นมารอบสามพาขึ้นมารอบสามพาขึ้นมารอบสามขึ้นมาอีกรอบนึงพาขึ้นมาได้แล้วขึ้นมาอีกรอบนึงส่งชุบมาส่งชุบมาส่งชุบมาพาขึ้นมารอบสามเอาเตะหน่อยเตะหน่อยใครโดนชุบขึ้นมาเตะใครโดนชุบขึ้นมาเตะมันเตะฟรีมันเตะฟรีส่งส่งสกาเมนเรื่อยๆส่งตาเรื่อยๆข้างหน้าทับไปข้างหน้าทับไปเอาแลนออกเอาแลนออกแล้วแบ็คโฮแลนออกแล้วแบ็คโฮหมดยัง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 
เจ๊หมดเจ๊หมดเตะเตะ
ไปบี้เข้าไปบี้เข้าไปชุบขึ้นมาชุบขึ้นมาบาดแดนขึ้นฮิวเรื่อยๆบาดแดนขึ้นฮิวเรื่อยๆเอาให้หมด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 เนี่ยล้มอื้อซ่าเลยขึ้นมาเตะดิขึ้นมาเตะดิขึ้นมาเตะดิ
เขาออกมาข้างนอกเยอะอยู่
Round two.
พี่บาส
เรียบร้อย
อ้าวอ้าว
ไอ้สัส
อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ
หลังเข้าอ่ะ
เรียบร้อยหลังเข้า
หลังเข้าเข้าเงียบ
หลังหักไป
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยคำเดียวจบ
จีจีฮะวากิว
คำเดียวไม่ปิดทันที
สามนะครับเพื่อนสามอารีบัฟพารีบัฟสองครับสองครับ หนึ่งครับ rebuff ขึ้น rebuff ขึ้น ยังนะยังนะยังไม่สูนะใจเย็นนะใจเย็นนะ อ่ะบวกครับเดินหน้าสองช่องครับแกนเดินหน้าสองช่องครับ ค่อยๆไปค่อยๆไปจอดจอดตรงบันไดขั้นแรกจอดตรงบันไดขั้นแรกยังไม่ลงนะ เขามีหุ่นบานเลยเห็นปะเห็นหุ่นเขาปะ เตรียมเตรียม ดิสตัว damage ดิสตัว damage จอดแลนท้าตรงตาสามสองหนึ่งขึ้นครับขึ้นครับทะลุหลังทะลุหลังแล้วสวิตช์ทะลุหลังแล้วสวิตช์ทะลุหลังสวิตช์ครับทะลุหลังสวิตช์ครับไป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 ทะลุหลังมาทะลุหลังมาสวิตช์ครับ สวิตช์สวิตช์อ่ะสวิตช์กลับมาแล้วสวนครับหันกลับไปสวนหันกลับไปสวนหันกลับไปสวนขึ้นตาต่อขึ้นตาต่อขึ้นตาต่อกลับไปสวนครับกลับไปสวนครับ
เท้าขึ้นเยอะเท้าขึ้นเยอะเท้าขึ้นเยอะ
ส่งตาให้เพื่อนส่งตาตัว damage
แลนเราหาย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 แลนหน่อยแลนหายแลนหายแลนหาย
เตะ ในกลุ่มแล้วในกลุ่ม ชุบขึ้นมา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 ก่อนชุบขึ้นมาก่อน
เฮ้ยลงเยอะมากเลยนะ
ชุบขึ้นมาชุบขึ้นมาสกาเมลเตะสกาเมลเตะยกแลนออกหน่อยแล้วแบ็คโฮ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 
พี่สั่ง damage หันกลับหน่อย
หันกลับ damage หันกลับมาหันกลับมาหันกลับมาพาขึ้นซองพาขึ้นซองพาขึ้นซองชุบขึ้นมาก่อนชุบขึ้นมาก่อนตารอบสองพักพาใจมารอบสองพาใจมารอบสองชุบขึ้นมาพาใจมารอบสอง damage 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 สวิตมาอีกรอบนึงสวิตมาอีกรอบนึงเราหายเยอะนะชุบขึ้นมาชุบขึ้นมา
บันไดเยอะบันไดเยอะบันไดเยอะ ชุบหน่อยชุบหน่อย
แล้วหลังหลังหายแล้วหลังหายแล้วหลังหาย ชุบขึ้นมาครับชุบแล้วเตะชุบแล้วเตะชุบแล้วเตะเตะก่อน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  ชุบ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 แล้วเตะชุบแล้วเตะส่งตาให้ตัว damage ดิดดิดเพื่อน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 ยกแบ็คโฮหน้าหน่อยขอแบ็คโฮหน้าหน่อยขอแบ็คโฮหน้าหน่อยตรงบันไดตรงบันไดแบ็คโฮหน้าหน่อย
วางแล้ววางแล้ววางแล้วกดซ้ำสองได้ไหมครับ
สวยครับสวยครับอ่ะพาขึ้นมารอบสามพาขึ้นมารอบสามพาขึ้นมารอบสามมาร์มาแล้วขึ้นมารอบสามมาขึ้นมารอบสามมาแล้วสแปมชุบสแปมชุบขึ้นมารอบสามมาพระ เอาแลนออกเอาแลนออกเอาแลนออกแล้วแบ็คโฮหลังแบ็คโฮหลัง
ไอ้ผมหลังไอ้ผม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 ตายนะ
เลขหนึ่งเลขหนึ่งเดินมาหนึ่งเดินมาหนึ่งเดินมาหนึ่งเตะก่อนหลังโดนหลังโดนเดินมาหนึ่งเดินมาหนึ่ง
ขึ้นมา damage damage ขึ้นมาเลขหนึ่งหน่อย damage ขึ้นมาเลขหนึ่งหน่อย
ขึ้นมาหนึ่งเดินขึ้นมาหนึ่งขึ้นมาหนึ่งเคลียร์หนึ่งออกเคลียร์หนึ่งออกค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเคลียร์หนึ่งชิดชิดหนึ่งมาเลยชิดหนึ่งมาเลยชิดหนึ่งมาเลย
ไหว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 
หลังเดินมาเคลียร์หนึ่งก่อนเอาตั้งแล้วหันกลับไปอีกรอบนึงหันกลับไปอีกรอบนึงหันกลับไปอีกรอบนึง rebuff ขึ้นซอง rebuff ขึ้นซองสกาเมนให้เพื่อนเตะสกาเมนให้เพื่อนเตะ ส่งตาตัว damage ส่งตาตัว damage ส่งตาตัว damage ดิดเพื่อนเรื่อยๆดิดเพื่อนเรื่อยๆ พระเตรียมขึ้นมัดรอบสี่นะสามสองหนึ่งขึ้นมารอบสี่ครับพระขึ้นมาเอาทับไปทับไป เดินลงเอาแลนเขาออกเอาแลนเขาออก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ขยับหน้าสองช่องขยับหน้าสองช่องเดิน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 แล้วชุบเดินแล้วชุบ
ตายไปเลขห้า
อ่ะเข้าไปเตะดิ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 เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวเข้าไปเตะเดินลงมาจากบันไดเดินลงมาจากบันไดใต้ตีนน่ะเห็นไหมตีนเต็มเลยเตะดิเตะดิใต้ตีนน่ะ
สวยสวยสวย
เตะออกเตะออกเฮ้ยเตะดิ ติดตัวแล้วน่ะตีนน่ะเตะกันขึ้นมาก่อน หันกลับมาหนึ่งหันกลับมาหนึ่งหนึ่งเลยสองตี้หันกลับมาหันกลับมาหันกลับมา หมดไหมหมดนะ
มีชูล่าตรงเลขสามอ่ะมีน่าจะมี
น่าจะหมดแล้วอ่ะเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดเคลียร์หมด เอาเตะเตะดิเออ จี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 แจนรวมหนึ่งครับแจนรวมหนึ่งแจนรวมหนึ่งแจนรวมหนึ่ง แจนรวมหนึ่งแจนรวมหนึ่ง